Momotaro Kohaku สิบห้า เซน Tosai Unknown Sex นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมนะครับ สิบห้า บุโคกุอ่า ซี เอ็น เอ นะครับเอ่อ ที เค จี เชียงใหม่ยังค่อยโชว์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไซส์เต็มพอดีนะครับ ก็จะต้องลงโคกุสิบห้า บุ นะครับ สวยมากๆตัวนี้ สามตอนแบบลายแบบ simple ดีนะครับ ดูแบบเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็แข็งด้วย สีถือว่าพร้อมแล้วนะครับ สิบห้า บุ อันนี้ <coughs> ลายก็กำลังสวยนะครับ เพศอันนอน ก็ตัวนี้มีติดแดงที่ปลายตรงหางหน่อยนะครับ เดี๋ยวเก็บออกให้นะครับ นิดหน่อย ก็มีเวลาสองอาทิตย์น่าจะเพียงพอนะครับ ปลาเล็กๆเนี่ยแต่งมองแทบ มองไม่รู้เรื่องนะครับ เขี่ยๆออกนิดหน่อยก็สมบูรณ์แล้วนะตัวนี้ ตอนนี้ผมถ่ายคลิปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง เป๊ะมากนะครับ ใหญ่กลางเล็กตัวนี้หน้าไปหลังใหญ่กลางเล็ก สตรองนะครับ ลุ้น best in size ได้เลยนะครับตัวนี้สิบห้าบุ ก็ใครที่หา ปลาลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ ในไซส์สิบห้าบุก็ตัวนี้เลยนะครับ ตรงหางนี่ไม่ต้องดูเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเก็บออกให้ มีจุดๆเล็กๆนะครับ เขี่ยๆออก บางๆนะครับตรงนี้ ถึงวันงานก็หายพอดีนะครับสองอาทิตย์ กำลังสวยนะครับ <coughs> ลุยได้เลยนะครับ สีก็ใช้ได้ สม่ำเสมอ ความเงาใช้ได้ ก็เดี๋ยวจะมีรูปชัดๆให้ดูนะครับ รอบนี้ให้พี่เจนถ่ายให้นะครับ <coughs> ก็น่าจะเห็นรายละเอียดค่อนข้างชัดอยู่นะครับ ในปลาแต่ละตัว แล้วก็ดูคลิปควบคู่กันไปนะครับ ตัวนี้สตรองมากๆนะครับ สิบห้าบุ โกซันเกะนะครับ เท่าที่มีแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ดีที่สุด แข็ง สู้เลยครับ โมโทโร่โคโกสิบห้าเซนเพศไม่ชัด สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าก็มีเหมือนขาวเสียบขึ้นมาด้านนี้ด้วยนะครับ ทำให้มีแบบ ลูกเล่นหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีขาว แดงก็ใหญ่กลางเล็กนะครับ ดูง่าย เข้าใจง่าย ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับตัวนี้ สู้เลยครับ ขอบคุณมากครับ